ยาเจอกันอยู่นี่นะข้างบน
ถ้าเกิดฉันแข่งได้เดี๋ยวฉันไปเป็นตัวสำรอง
พี่ด้วยนะคุณพี่
และนี่คือ ได้หม้อกันอย่าง FC
เออ
โอ้ย
เอออยู่ว่า
FC มาขอถ่ายรูปแล้ว
เฮ้ย FC พี่กี้เหรอเนี่ย
เลย อุ้ย Yuri คนนี้แม่หรือคนนี้แม่ที่เป็น FC
อีเก้อีเดียวเดินลงมา
Yuri ลั่นแฟดเป็น FC
อ้าวพี่นิกกี้เคยเจอเหรอ
ตัวสั้น
พี่นิกกี้ทักทาย FC หน่อยดิ
เอ้า ร้องโอยโอยแล้ว วิ่งมาเพื่อนสาว
ขอสอบขอสอบ ไม่อยากวะ คือมันต้องส่งหลักฐานบัตรประชาชนเหรอ
อืม
มันวิ่งไปไหนกันมาน่ะ ผีอยู่ชั้นไหนวะเนี่ย
อยู่ชั้นนี้ค่ะไม่ต้องกลัวเนาะ
เออน้องไม่รู้นะพี่กี้
เออเออพี่เห็นแล้ว
วิ่ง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 ยาวิ่งนี่
ไม่ได้
ใครมันเปิด
ตื่นเต้นสุดๆเจอคนดัง
อีดอก
พี่นิกกี้เขาดีใจขนาดนั้นน่ะ
หน้าเทาหน้าเทาหน้าเทาหนีไปหนีไป
อามีตาปวด
พี่กี้กำลังเครียดอยู่ อีเบลก็เครียด อู้นี่
อีดอกกูจะปกป้อง FC ไม่ได้
Yuri อยู่ไหน
FC มันตายหมด
FC ตุยก่อน
เฮ้ยเราจะปล่อยให้ FC แตกไม่ได้นะ FC มาเอานะ
ตุยไปสิคะ
<laughs> ทำไมพวกแกหน้าแดงอ่ะเล่นยังไงให้หน้าแดงงง
เออจะได้
FC กันแตกออกแล้วนะทุกคน
เออ อีเบลไม่มาโชว์ นี่มียันยัน อีเบลก็ติดไปด้วยเนาะติด แต่สิ
เขาตามฉัน
อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เขาตามฉันนะฉันเป็น
แกย้อนกลับมาได้ไหมอ๋อไม่ได้
อ๋อ
แค่ลากผีลงไปวะน่ะ
เขาขึ้นไปตามพี่ตาต่อ
พี่ตาพี่ตาวิ่งล้างมือล้างมือ
อีดอก อุ้ยตก โอ้โหเห็นอ่ะ
นิพานิพาไม่มาสวดละนิพา
โอ้ย อะไรอ่ะกูเราจะไปปักทูบแบบอุ้ยเทียบโดนเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
ฆ่ามันเลยค่ะเบล มันไม่ยอมสวด
ได้เที่ยอะไรอ่ะกูกลัว
โอ้ไม่ได้ยิน
อุ้ยโดนได้ไงวะ
ผีตามอีตาจ้า
ตายโอ้ย
เยี่ยมาก
เขาคงไม่ได้ยินหรอกนะ
เดี๋ยวกูวันนี้กูจะตบกับมึงอีกเนี่ยเหี้ย
ไปหายาก่อนไป
เออ
สมควรสมควรปิด
ไม่ เอายาให้นิพาก่อนไม่ไหวมันจะแตก
นี่อยู่นี่อยู่นี่ ยังไม่ได้ปิดเนี่ยได้ยินอยู่เนี่ยอีดอก มันจะฆ่ากูแล้ว
พี่นิกกี้ ไม่ทักทาย FC หน่อยวะ
พี่ทักทายไปแล้ว
แค่จ้าแค่นั้นแล้วนะ
อุ้ยมันอาศัยฉันทุกคนอยู่นี่นะอีเหี้ยตาย
อืม
เออเขามาสวดไปแล้ว
แน่กู
โอ้อีดอกมาคางอ้อยอ้อยอ้อยใส่ฉันทำไมเนี่ย
เนี่ยทุกคนรวมข่างใส่หูคุณนิกกี้
เหี้ยเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ
พี่ต้าขอโทษ
เออ
ต้องขอไปช่วยพี่ต้าก่อนพี่ต้า
โอ้ยยังแตก อีตรงเหี้ยว่ะ
พี่ต้าอยู่ไหนต้าเอฟดี
กูตายแล้วช่างมันเถอะ
เอาออกมา
สวย
ออกมาแล้วนี่ไงนี่ไงนั่นแล้วตัง
พี่ต้าอยู่ไหน
ไปหายาไปหายา
สวย
อุ้ยอีโง่
พี่ต้าอยู่ไหนอะ
ทำอะไรอ่ะแป๊บนึงเงียบๆก่อน
เดี๋ยวพี่ไปช่วยนิพาก่อน
อุ้ยโนดีแต่มึง
เขาอยู่ข้างล่างหรือข้างบนลงมาลงมา
ข้างบนข้างบนข้างบน
กดโล่ใส่กูตลอดเลยแล้วกูจะไปเอาอะไรไปรอดมาเนี่ยทุกคนช่วยด้วย
ลงลิฟต์มา ทำไมไม่ลงลิฟต์มา
รอดแล้วลิฟต์ไม่มี
เอา
เอออุ้ยได้อยู่ได้อยู่
โอ้พี่ต้าไปสินี่
มึงอยู่ไหนกันเนี่ยกูถามหน่อย
แล้วพี่ต้าจะวิ่งมาทำไมกระโดดลงมากระโดดลงมา
กระโดดลงมาแล้วค่ะ ถ่ายพีด้วยน่ะ ถ่ายเลยถ่ายเลยอย่างเงี้ยเออปัง
เท้า
หนีแล้ว
วอกวอก ทำโทษ
ของเลยอ่ะนี่นะ
วอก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 แอมพี่
เด็กตุยแล้วนะ
พี่ต้ายังต่อชีวิตได้อยู่ต่อชีวิตได้อยู่
เผื่อมันเฟดมา เยี่ยมากเยอะเยี่ยมาก
มียันใช่ไหมฉันเห็น อย่ามาจู้
โอ้ยเก็บทำไมเนี่ยเออ
ฉันโจ
พันกี
อุ้ยอย่าเฟดมาหาฉันนะฉันสวดอยู่
อุ้ยมียันอีกอันว่ะเดี๋ยววางไว้ก่อน
อยู่กับ Yuri เอฟซี
อุ้ยไปมาไปที่เหลือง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 ตรงนั้นน่ะ ใครไม่เอาทูบหลัง อุ้ยอีตรงเข้ามาเข้ามาทางนี้
ตีมือตี อุ้ยยันเก็บยัน
วิ่งมาสิอีฟัดวิ่งมาแล้วเนี่ยมา
เอา ด่าผีหรือด่าคนเนี่ย
เก็บยันมา
กูงง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยหลบหลบวันนั้นไม่หรอ ปังเดี๋ยวกูหยิบอันนี้ก่อน
เขาไล่ใครไม่รู้ เอาเก็บทำอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ดาบอะไรอ่ะดาบสามปังมาก
น่าจะเหี้ย
นี่ถ้าเกมนี้ตุยกันหมดฉันก็จะลง
เหี้ยปูมันปูมัน
อยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่บนอยู่บนช่วยพี่ต้าอยู่เนี่ย
อืม
โอ้ยกันกี
พี่ต้าออกมาพี่ต้าออกมาพี่ต้าออก
เดี๋ยวฉัน
อย่าตีมันอย่าตีมันอย่าตี
มาพี่ต้า พี่ต้าออกมา ฉันบอกให้เธอออกมา
ก็ออกมาแล้วไงไม่ออกว่าร้องเหรออ่ะ อีตรง <laughs> กูหนีละ
เฮ้ยมีไม้มีไม้ เรื่องมาจู้ฉันนะ
โอ้ยเยี่ยมาก กูเหมือนโดนลุมกระทำเลยอ่ะโอ้ อีเบลก็เป็นที่เยี่ยรู้ตามหรือกูคนเดียว
ไม่ถึงพาบา
สู้ๆนะเด็ก
พี่นิกกี้สวด
ๆสวดอยู่
มึงเป็นเหี้ยอะไรก่อนมึงไปเอาคนนู้นแต่ไหนวะ
อุ้ยเมื่อกี้ตีระวังเฟดด้วยงงมาก
เหี้ยมากมีทีเสียวใจมากตอนนี้ไม่กล้าไปไหนเลยเอาจริง ไปหมดละ
นี้เดี๋ยวมึงเรียนบนดอก
กูไม่มีของเลยอะยากูก็หายไปไหนไม่รู้
มันไม่มีอะไรให้เล่นแล้วเนี่ย
พี่เที่ยวยาไปบ้านน่ะ
ไม่พี่ยังไม่ได้โดนตีสักแอะเลือดกูยังเต็มเลย
อะไร
อุ้ยกันแตกฉันออกเหรอวะ
92แล้วโอ้โหแกกันแตกมันก็แหกไปแล้วไม่ต้องถึงเรื่องกู
ไม่รู้ใช่ไหม
กูขอแค่ยาต่ออะ เที่ยอะไรเนี่ย
ต้ามาอยู่ใกล้ๆพี่
ขอโทรศัพท์แป๊บอุ้ย
อุ้ยต้องขอยาด้วย
นี่มาแล้ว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 เดี๋ยวพี่จัด
อุ้ย พี่มันมาแล้วช่วยด้วยค่ะ พี่เข้ามาตรงพี่มันไล่กูอยู่แล้ว
หน้าเทาหน้าเทา
ตาย อืมตาขัน
พี่ต้าหนีไป
คันมากตอนนี้พายเอาแย่แล้ว
เอาแล้ว EFC กูตุยแน่เลย EFC กูตุยแน่เลย
ยา พี่นิกกี้หาแฟน
ทุกคนนี้พามันแย่เข้าไปแล้ว
ถอย
โอ้ยได้เบอร์สี่
เอางงงงงเบลงง
พี่นิกกี้พี่นิกกี้ลากลากเข้ามาพี่นิกกี้ เอา
เบลงงเบลงงเบลงง
ฉันต้องหายาก่อน เธอแล้ว
ลงมา
ก็92เนี่ย
อ่ะ
จูกับนางตุงเนี่ย
พี่นิกกี้พี่นิกกี้เข้ามา
หาตะปูมาดิอีกพิธีเดียว
ถ้าไม่มีอะไรก็หนูตีนะ
หาตะปูเร็วเดี๋ยวน้องหาให้หาวิ่งหาอยู่เนี่ยมีแหกแล้ว
ผีแห่นี่ผีตาม FC
ตามฉันนี่แหละ F ส่ง FC อะไรโอ๊ย อีดอก
พี่นิกกี้ไง
พี่จะได้รู้ความรู้สึกที่น้องโดนเมื่อกี้
ฉันอุตส่าห์ไปบล็อกให้เนี่ย
ยันอยู่นี่อะฟาร์มของให้แล้วกันน้องช่วยอะไรไม่ได้ละ
ผีอยู่นั่น ย้อนออกมาเพื่อนสาว
พศ
อีผีนี่ก็กดโลกเก่งเนาะ
ฉันคันมาก
เฮ้ยแม่
โอ้ยอีดอกเฮียเนี่ย อุ้ยชั้นสองมียันเยอะอยู่นะ
พี่นิกกี้
อ้ายไม่นะ อีตง
มีคนแต่ว้าว้า
ผมขออนุญาตนะเพื่อนนี้อยากรู้ว่า
เฮียอีผีแล้วมึงไปคบกัน
ต่ออะไรนะกัน
พวกนะ พวก
เนี่ยมันต้องไปอะไรต้อง
อยู่
กด W
หนู
ไปชุบเร็วๆมึงอย่าเพิ่งบ่นกัน
อยู่ยัง
เนี่ยนะบอก
เย้ย
จะตายแล้ว
W
ไปชุบก่อนมันไล่กู
อย่าพึ่งไปไม่ไปสวดอีกพิธีเดียวเองนะ
รับตู้ปู่
หาตะปูไปสวดคน
ไอ้เบลเป็นเหี้ยอะไรก่อนไม่ต้องมาเฟดอีก
โอเค
ตัดนะ
อ๋อ W
มันเหลืออีกแค่พิธีเดียวนะถ้างั้นจะจุดนะถ้าไม่สวดนะ
ลุก โอ้อันกีอ๋อ
พี่นิกกี้ไปสวดเลยพี่นิกกี้ไปสวดเลย
โอ้ฉันจะหายาฉันจะไปสวดได้ยังไงล่ะ
เอาละ
โอ้ฉันคันมาก คันแบบสุด ว้าว
อะไร
ไปเอาตะปูมาปักสิ
เนี่ยมึงมานี่เลยนะมึงมานี่มึงทำอะไรมึงทำอะไร FC อุ้ย FC จะตุย
มาไข่ขำนะไม่ได้
FC กู FC กูจะตุยแล้วอีเหี้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่รู้รู้ได้มาไข่ขำไม่ใช่มาไข่
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไม่ได้
มาไข่มาไข่ขำมาไข่
หาแค่ตะปูอีดอกใครเอาตะปูหนีไม่กี้นะให้ฉันรู้นะ หาตะปูอุ้ยเดี๋ยวของน้อง
ทุกกระโดด ในเกมโฮมกับ
ไม่มีคนเอาตะปูมา
จุดก่อนไหมจุดก่อนไหมจุดสักวิธีหนึ่งนะ
ในเกมซากุระ
ไปจุดสองอันเลยจุดสองอันเลย
ไม่เอาอย่าจุดสองอันจุดอันเดียวก็พอ
เจอยาแล้ว
โอ้ยดีนะจุดทัน
อุ้ยตะปูพอดีแก
อีก
เดี๋ยวฉันจะเอาตะปูปักกี อ๋อวิ่งให้ถึงแล้วเนี่ยอ๋อพันกี
FC ฉันอยู่ไหนเนี่ย
FC ปัญหาเลยค่ะ
เออ เอ้ยปักแล้วปักแล้ว
กี เป็นอยู่นะ
สวด
น้องเฟดไปหาคนอื่นนะ
กดอยู่
พี่ดอก
อุ้ย FC กูตุยอีดอก
เลือด
เราเล่น
อุ้ยอุ้ยเพื่อนพี่สาวพี่สาว
ที่สามได้ปะเพิ่มข้าวน่าจะ
ไอ้เหี้ยมาก
วิ่งมาพี่รอถ่ายรูป
พอละ เข้ามา
ว้ายกูขอโทษอีดอก
ถ่ายอะไรของเหี้ย
อีต้าอีชั่ว
ดีนะพี่นิกกี้
อะไรอยู่
เดี๋ยวหนูไปช่วยเองเดี๋ยวหนูไปช่วย FC เอง
ถ่ายอะไรของกูฉัน ก็ต้องอ๋อเจ็บกี
อีตุ้งไปหายา
เออ
เนี่ยเลือดหนูเหลือ1%
เออ โอ้ยตัวอยู่ไหนเนี่ย
หายาอยู่
โอ้ยไม่เอาแต่หายาแล้วมึงช่วยฉันอีนั่นก็มาฟันกีฉันแดงอีกแล้ว
เคยด้วย
มันมาปะ
กูโดนอีเบลตีไปทีหนึ่งเลือด
มาไหม
มาแล้ว
หายไปเยอะมากเลย
โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ย
ไปตรวจคนหนึ่งดิพี่นิกกี้ว่าง
ว้าย <laughs> อีดอกทองผีบ้า
คนน่ากลัวเลยนะ ไม่โดนแล้วฉันไม่ช่วยฉันจะอยู่คนเดียว
เอาดู
อุ้ยเจอเข็มอีกแล้วนี่เข็ม
มันไปไหนของมันวะน่ะ
เดี๋ยวไปเยี่ยว
เขาหาย
เยี่ยวมันไปเยี่ยวแล้ว
โอ้โหตอนเนี้ยเลือดเหลือหนึ่งทั้งเกมแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกูก็ไปตรวจ
เบลหน้าเทา
พี่นิกกี้ลากไปก่อนเลยนะ
เออพี่นิกกี้ไปตรวจเร็วๆ
เออพี่นิกกี้จะตาย
ฉันจะตุยอยู่แล้วเนี่ย
ว่าง มาแล้วพี่กี้มันมา
ปิดประตูแล้วนะไม่อยู่แล้ว
มันคลอดมามันคลอดมาแล้วค่ะ
โอ้ย
เออ
ตาย
มันโดนขังอยู่พี่กี้มันโดนขังอยู่ มันโดนขังอยู่
แล้วพวกแกพาผีขึ้นมาทำไมอยู่นี่
อยู่ไหน พี่ มานี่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 แล้วถ้ามันกดโล่เดี๋ยวน้องสวดให้
โอ้ยโอ้ยมันกลัวมันกลัวเฮ้ยไปสวดฉันพาผีลงล่างก่อน ไปสวดไปเดี๋ยวฉันพาผีลงล่าง
พานางไปเลย
เหม็นผีนะคะ
ตกใจนะว่าพี่ไนลากมามีเจอผีผี
อุ้ย ก็คือสปา อ่ะ
How to เจอเข็มยังไงให้ตายภายใน3 วิมาช่วยหน่อย
ยังไม่ได้ค่ะฉันโดนรอบนี้คือตุย
ไม่เป็นไรค่ะกูโดดตึกอุ้ยจะโดดตายอยู่แล้ววะ
โอ๊ยอีเหี้ยเอ้ย มาหาฉันอีก โอ๊ย ตีโดนเฉยเลยตายแล้วนะ ไม่ไหว
พี่ตาย
พี่แฟน
ลงลิฟต์สิลิฟต์เข็มก็มีเข็มอยู่ตรงนี้
เข็มหนู คนละเข็ม
แล้วมึงตายเหรอ
เรา
993 จุดสิ
993แล้วจุด
จุดไปจุดไปจุดจุดจุด
เฮียเฮียเฮียมาตามกูเฮีย ว้าวว้าว
อุ๊ยอุ๊ยฉันต้องไปเอาอีตุงก่อน
พี่ไปเอาหนูก่อน
ฟังนะ
พี่อยู่กับพี่ต้าพี่อยู่กับพี่ต้า
เฮีย โอ้ขัดขัดมาก
ตุงพี่มาแล้วตุงอุ๊ยเพื่อนมันจะจุดก่อนไหม
ได้พี่
เฮีย
วะ
ต่อยไปสิคะ
อย่าเพิ่งจุด
เออก็ต่อยไปเลยสิคะอุ้ยไม่โดน ไม่โดนแล้ว
โอ้สุดอันดับ
โอ้ยกูเจ็บอ่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วย
โอ้ยแล้วใครล่าผีมาเนี่ย
อีใครจะEMC อีสัตว์ออกไปก่อน
อีต้าพาผีมาน่ะอีดอกทอง
ที่พามาเออไม่ใช่ คนเขากำลังจะไปจุดวิธีนะเอออีนี่ก็เฟดเกากีอยู่นั่นแหละกูไม่เข้าใจจะอ๋อ
เฮ้ยพี่นิกกี้เขาไม่เอาเขาไม่เอา
ไม่ต้องเข้ามา
มา
เหี้ย
อุ้ย โอ้ยไม่ทัน
ไม่เป็นไรเอาออกเอาออก
อีเหี้ยเอ้ย
พี่หนูจะทิ้งไว้ก็ได้
วิพี่กี้หนีไปอย่ามาอยู่ตรงนี้
ผีก็ตาย
เออใครทุบก็ให้ทุบสิอย่าอยู่ตรงนี้
ชุบไม่ทันน่ะผีมันมาน่ะอีต้านั่นแหละ
เออ
ดีกัน
พาผีมา
อะไรฉันไม่เกี่ยวฉันเป็นคนดีนะ
ไม่เกี่ยว
ฉันเป็นคน
ฉันไม่เกี่ยวนะล่า
ทำไมหน้าไม่เทา
ดี เป็นคนดีอ้าว
ฉันมีหวายแช่เยี่ยว
ไม่มี FC ชู
อุ้ย ในกระเป๋าเขียว นี่ ฟาด
นี่เน่ อย่าทำร้ายติม
ตีนี้จับตีตี
นี่เน่อย่าทำร้ายติมนะ
ประตูกูหายไปไหนเนี่ย
อย่าทำร้ายติมนะ อีดอกอีดอก
อยู่ไหน
อุ้ย
พี่นิกกี้เอฟหน่อยดิไม่เอฟ
หัวค่ะ โอ้ยอีดอกกูเอฟไม่ไหวแล้วจุดเนี้ยกูไม่มีเงินเอฟของแล้ว อุ้ยมาแล้ว
1 2 3 อัดที มันคงเก็บ7 ปีแล้วนะ
เอาเลยค่ะอินิพานั่นแหละมันทำเธอเมื่อกี้ฉันรู้เบล
บอก เออก่อน
ตบมาเลย มันร้องแบบไหนของมันมันร้องมันมีความสุขหรือมันเป็นอะไรวะ
ประตูกูหายไปไหนตัดเอาอยู่นี่
อยู่ไหน
มันอยู่ไหนอ่ะ
ช่วยหน่อยดีเมื่อกี้หมอที่ไปช่วยพี่กี้เลยพี่กี้ไม่ยอมช่วยเลย
อยู่ไหนล่ะ
ก็เอฟที่หล่อนดูแล้วหล่อนก็ไม่มางง
แป๊บนึงหาของก่อน
พี่อยู่นี่อยู่นี่ มันเข้าประตูมันไม่ให้น้องออกอ่ะอุ้ยนี่ไง
99 ดอล
เย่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 มันไล่ฉัน นี่ถ่ายกี้หน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เยี่ยมากเยี่ยมาก ไม่กันแตกกัน
หันกลับมาทางนี้ โอ๊ย โอ๊ยขอโทษกูไม่น่ามาเลยอีต้าอีดอกทอง หน้าเทา
มึงผิดอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ไม่น่ามาเลย อ้ายไม่ทันรูออกไม่ทันกูตุยแน่เลย
เอามา ออกรูสิ ต้องมาพูดเยอะฉันจอง
ดูสิแอบสิ
มันด่าไปดิ
โหเกมนี้มันก็ออกยากจริงๆนะออกยากจริง
เดี๋ยวเปิดให้พี่กี้ไปเฝ้าผีไปดูผีหน่อย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อยู่ไหน พี่กี้เปิดกล่องเร็ว
ยัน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 
ใครดูผีอ้ออยู่ข้างหลังแล้วเนี่ยเหี้ยอ๋อวิ่งหูนางบ้งนะ
ตีมันทีหนึ่งดิเออ
เก่ง เหี้ย
หวังว่าข้างล่างจะได้ใช้นะโยนลงไปเต็มเลย
มึงอย่าลากขึ้นมา ตก มึงอย่าลาก อ้าวดาบหนูสัตว์ เข็มไม่มีอยู่จริงทุกคนเกม
ใส่สิ
เกมนี้มีเข็มไหมวะ
เนี้ยบอก
เออจริง อยู่ชั้นไหนเอฟหน่อย
เอ้า ใครออกประตูไปแล้วเราออกกันเถอะ
สีไม่ออกไม่ออก
ไม่ออกนะได้
ไม่ออกนะได้
จะออกแล้วนะ
กูไม่ไหวสองทุกคนมาลุมฟาดมันดิ
สู้ๆครับว่าสั้น
คือเขาว่าได้
ไปก็ได้
เดี๋ยว โอ๊ยมันอ้วกแบบนี้พี่อ้วก
อีตาฆ่ามันสิมันหน้าเทาแล้วนะ
ทำไงก็ดูดิโลกมันพันกีมันอยู่กูตียังไงก่อนนี่นะมึงพี่ไปจองประตูกันเลยน้องฟาดมันเลยนั่นน้องเอง
มาดิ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 
ประตูตรงไหนอีกเนี่ย
เหี้ย
อ๋อ
เหี้ย
อุ้ยมันมีเกาะมันมีเกาะอีดอก
ว้า
ช่วยด้วยช่วยแม่ด้วย
ไม่ช่วยเลย
พี่มันกลับมา
เฮ้ยกูตุยนะเนี่ยนั่น
เอา
โอ้ยกูออกเดี๋ยวก็จบแหละอีดอกทอง
มันกินเลือดพี่กี้ไปแล้วว่า
มันได้เลือดเลยเห็นไหม มันหน้าแดงแล้วมันจะตุยแล้วนะน่า ชกเออชกหอยมันอีกทีนึงเออ
ใช่
อุ้ยอีตุงมึงตายแน่อีดอก อีต้าไปแล้ว
โอ้ แล้วดูทิ้งกัน
อี มึงมีรถ หาของสิทางกีมึงอะเร็ว
เปิดเปิดเร็ว
แหกกีนะคะแหกให้นะคะ
ไม่รอมันอามาหาไม่กลัวหรอก
เออ แกะกี
ไม่
ๆอุ้ย
ห่วง
ตุงเออรอกูดาวระวังมาหลอกเอา เอออีก
โอเค
เอ้ากูว่าตุยกูว่าตุยวะกูว่าตุยวะ
ผ่าน
ตุยเล็งดีๆตุงเล็งดีๆ
ออกมันเดียวดิ
เอาออกก็ได้
เออ
โอ้โหไม่ได้ฆ่าเลยไม่ฟัง
FC กูไปก่อนเพื่อนเลยอีดอก
พี่นิกกี้อ่ะเอาดีๆนะครับ
สีช่วยกันมากเลย FC ไม่กันมาบอกสู้ๆนะครับ
สู้ๆนะครับเออ
บาตา แทนที่จะอยู่ช่วยกันฟาดก่อน บัมบัมฟาด
อุ้ย700อันนะ กดไลค์ไปก่อน
ต่อต่อต่อ
เออเมนมันต้องกด